ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องเสถียร อักษรพรรณนา วันนี้เราได้มาเที่ยว <coughs> แพะเมืองผีนะครับ แต่อันนี้ก็มีที่จอดรถดีนะครับ ที่จอดรถ วันนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเยอะ นี่นะครับ แพะเมืองผี <coughs> นี้ที่ของฝาก ของฝากจากแพะเมืองผี วนอุทยานแพะเมืองผีนะครับ มาเที่ยวกันสองคนนะครับ ต้นไม้ร่มรื่น สมัยแต่ก่อนไม่ค่อยมีนะครับ <coughs> สมัยแต่ก่อนผมเข้ามานี่ไม่ค่อยมี
เนาะ
<laughs>
อันนั้นน่ะบ่ได้มาเมินแล้วเจ้าเนี่ย
จุดทิวทัศน์ จุดชมทิวทัศน์เนี่ย ป้ายประวัติ ศาลาทรงงาน ดูประวัติแพะเมืองผีกันนะครับ ดูประวัติกันหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเที่ยวแพะเมืองผีต้องรู้ประวัตินะครับ เอาว่าตามนี้เลยนะครับ เมืองผี ตั้งอยู่ระหว่างตำบลทุ่งโฮ้ง ตำบลน้ำชำ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 15 กิโลเมตร บนเส้นทางสายแพร่ล่องกวาง แยกตรงกิโลเมตรที่ 9 เข้าไปอีกประมาณ 6 กิโลเมตร โดยสถานที่ตั้งของแพะเมืองผีมีลำธารเล็กๆ ไหลผ่าน ในสมัยโบราณเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ และชาวบ้านตำบลทุ่งโฮ้งและบ้านใกล้เคียงนับถือมาก ต่อกันมาว่ามียายแก่เข้าไปเที่ยวในป่าหาผักหาหน่อไม้มาเป็นอาหาร ได้หลงเข้าไปในที่แห่งนี้แล้วพบหลุมเงินหลุมทอง จึงเอาเงินทองใส่หาบจนเต็มแล้วยกใส่บ่าเพื่อจะหาบกลับบ้าน ก็หลงไปหลงมาไปในป่าแห่งนั้น เพราะว่าเทวดาอารักษ์เจ้าถิ่นนั้นไม่ให้เอาไป เพียงแต่เอามาอวดให้เห็น ยายแก่คนนั้นจึงหาทาง หาบจึงเอาหาบนั้นกลับไปไม่ได้ จึงได้วางหาบนั้นแล้วจัดแจงแต่งไม้มาคาดทำเป็นราว พอถึงบ้านแล้วจึงกลับไปเอาเงินเอาทองตามที่ ราวคาดไว้ออกไปก็ไม่ถึงสักที ยิ่งยกเท้าไปข้างหน้าก็เหมือนถอยหลังไปอีก เหมือนหนึ่งว่ามีคนดึงหาบข้างหลัง ยายแก่จึงวางหาบนั้นแล้ว รีบบอกชาวบ้านมาดูหาบเงินหาบทองนั้น ชาวบ้านจึง หลั่งไหลไปดูเป็นจำนวนมากครั้งเมื่อมาถึงหาบเงินหาบทอง จนถึง ข้างเสาเมโรและไม่มี รอยปรากฏว่าทางอื่นอีกเลยยายแก่ชาวบ้านจึงได้แต่งตั้งว่าเป็นแพะเมืองผีนะครับ ประวัติ แพะ เมืองผีคือหมายถึง เงียบเหงาวังเวงเหมือนผี เสาเมโรภาษาพื้นเมืองหมายถึงเสารูปเหมือนปราสาทที่ใช้ครอบ ศพผู้ตายในทางภาคเหนือนะครับ ก็ประวัติความเป็นมาก็เป็นแบบนี้ ร่มเย็นดีนะครับ ก็มีร่องน้ำที่ตามปรากฏไว้นะครับ แพะเมืองผีน่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าน้ำเนี่ยไปกัดเซาะ ดินพังลงมาก็เป็นเสา เมโรที่ว่านะครับเนาะ ก็เป็นประการฉะนี้ นะครับ ร่มรื่นดีนะครับ เป็นที่ ร่มรื่น ที่จริงก็ไม่มีเสาเมโรเยอะนะครับ ก็ไม่มีเสาเมโรเยอะ อันนี้ผมกับภรรยามาเที่ยวกันนะครับเนาะ จริงๆแล้วผมก็คนอยู่ตำบลใกล้นี่แหละนะครับ คือ มันจะจริงๆแล้วแพะเมืองผีมันจะอยู่ระหว่าง3ตำบลนะครับตำบล 4ตำบล ตำบล เหมืองหม้อน้ำชำ ทุ่งโฮ้งแม่ลายนะครับ เนี่ยประมาณ4ตำบลนี่แหละ นะครับ จะเป็น แม่ลายทุ่งโฮ้งน้ำชำ เหมืองหม้อหรือว่าล่องฟองนี่แหละครับจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับตำบล จะล้อมรอบในเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย ทางเข้าแพะเมืองผีนี่เขาจะย้าย ศาลากลางมาไว้ที่ใกล้ๆนี่นะครับ สถานที่ตั้งที่แพร่ เพราะว่า <coughs> ที่ในจังหวัดแพร่นะครับอย่างปีนี้น้ำท่วมถึงนะครับ น้ำท่วม เลยเป็นเหตุที่ทำให้ นะครับ แพร่ต้องย้ายศูนย์ราชการมาอยู่ ตรงใกล้ๆกับแพะเมืองผีเรานี่แหละครับ เนาะ เหตุนี้เลยนะครับเนาะ ก็ต้นไม้ร่มรื่นดีนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้พาเดินมาเที่ยว ใกล้ๆกับที่ ที่ว่าเป็นเสาเมโรนะครับเนาะ เสาเมโร อันนี้แหละครับแพะเมืองผี ก็จะมีป้ายเป็นเสาเมโรตั้งอยู่ นะครับ อันนี้เป็น ที่ว่าน้ำกัดเซาะสมัยแต่ก่อนเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเสาดินนะครับ เสาเมโรเป็นเสาดิน ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กนะครับแต่ก่อนผมมาหาเห็ดหาอะไรกันอยู่แถวเนี้ย สมัยโอ้ คิดว่าผมเป็นเด็กอะ่ะ เป็นเด็กมากับพ่อแม่นะครับ มาหาเห็ดหา ของป่ากัน นี่นะครับ ห้ามปีนป่าย เพราะอาจจะทำให้ ดินเสียหายได้นะครับ เสาดินเสียหายได้ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะแค่นี้นะ มาไม่มีไม่กี่จุดเองครับ นี่นะครับ ที่ผมได้เดินมา นี่ครับ แต่ก่อนเนี่ยที่เขาว่า คนมาหาปลาหาของอะไรเนี่ย โดนขโมยมาซ่อนไว้ในนี่ <coughs> จึงเป็นตำนานที่ว่าแพะเมืองผี พวกดินพวกอะไรกัดถูกกัดเซาะอะครับ ที่แข็งแรงอยู่ก็คือเป็นเสาขึ้นมาแบบนี้เนาะ นะ ที่แข็งแรงอยู่ ก็จะเป็นเสาแบบนี้ ที่เราเห็นเนี่ยมันก็พังทุกปีนะครับ ปีละเม็ดสองเม็ดอะไรก็ว่าไปเนาะ เนี่ย สมัยแต่ก่อนผมมา ป่าก็เยอะเหมือนกันแต่ส่วนมากจะเป็นป่า เบญจพรรณ นะครับเบญจพรรณ นี่ก็เป็นลักษณะนี้เนาะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม เนี่ยด้านหลังแล้ว นี่นะครับด้านหลังแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ที่ว่าน้ำมันพังลงมา ก่อนที่มันจะเป็นเสาแบบนี้เนาะ เนี่ยครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่เขาเรียกว่าอ๋อห้ามปีน ป่ายเพราะว่า ถ้าปีนป่ายจะทำให้พวกดินพวกนี้นะครับ เสียหายผุพัง น่าจะเป็นคล้ายๆดินดานเนาะ เนี่ย ดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแถบเลยนะครับเนาะ เป็นแถบเลย แต่ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นคล้ายหินปูนเกาะอยู่นะครับเนาะ เป็นหินปูนเกาะอยู่ แต่ข้างล่างนี่คล้ายเป็นดินดาน เวลาน้ำเซาะเนี่ย เซาะมันก็จะพังไปพังไป ทำให้เป็นเสาตั้งขึ้นอยู่แบบนี้นะครับเนาะ ลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยตอนช่วงฤดูกาลเที่ยวอะครับ ไอ้พวกเช่นปีใหม่สงกรานต์อะไรนี่ก็มีคนมาเที่ยวเยอะนะครับ พวกปีใหม่สงกรานต์เนี่ย คนจะมาเที่ยวกันเยอะนะครับ อันนี้ที่ผมพามานี่คือถึงด้านหลังแล้วนะครับ แบ็คกราวด์ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นแถบๆ แบบนี้เนาะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นวนอุทยานแพะเมืองผีนะครับ วนอุทยานแพะเมืองผีนะครับ ที่คนมาเที่ยวมาอะไรกันนะครับเนาะ มาเที่ยวมาชม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ <coughs> พามาเที่ยวมาดูนะครับ ว่าแพะเมืองผีเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แต่ก่อนแต่นั้นนะผมเป็นเด็กเนี่ย ผมมาหาเห็ดหาหน่อไม้กันนะครับ ผมก็คนบ้านหมู่บ้านใกล้ๆ นี่แหละนะครับ ตำบลใกล้ๆ นี่แหละ แต่สมัยนี้มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ เนี่ยเป็นเสาตั้งขึ้นอย่างโดๆ อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เสาตั้งไปโดๆ อย่างนี้นะครับ ดินก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดินก็เป็นคล้ายดินดานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเสถียร อักษรพรรณนานะครับ เพื่อจะมีคลิปดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ หรือ FC ได้ดูต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ